อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ลุยต่อนะครับผม ดักกบ เหยื่อเด็ด ไม้เด็ดวันนี้นะ เอฟ ซี นะ อืม นี่เหยื่อยังจะดีเลย นะครับผม เดี๋ยวนี้พาไปชมไม้เด็ดๆนะ เอฟ ซี นะ อ่า นี่ปลาวันนี้เจียวเราเหยื่อเด็ดเลยวันนี้เจียว แข็งแรง หน่อย แต่ลิ้นพอดีลิ้นโอ้ยซ่อมยังไม่ดีอยู่ สามตัว เออโอ้แทงสันเฉย อืม นี่ปลาสดมากก็ที เอฟ ซี วันนี้ เดี๋ยวเลย วันนี้มั่นใจแล้วนะครับ เอฟ ซี นะ มั่นใจสุดๆอยู่แล้ว เดี๋ยวใส่แล้วมาแล่งคำๆกับพยายามกันนะครับผม มาลุ้นระทึกทำกัน ติดบุลินก็ลินไม่ดีมาเลยนะครับผม นี่ นี่ทุกฟ้าลินโอ้ แม่บอลนี่ เหยื่อก็ไม่พอ เออพอนะ อืมอืม ครับผม ไปไหนดีฮะ เอาปลามาแลกกบ <laughs> ครับผม เดี๋ยวเลยหนึ่งสองสามโอเคไปที่เดินทาง วันนี้ไม้เด็ดด้วยนะวันนี้ไม้เด็ดนะครับผม วันนี้ก็ เข้าป่าเนี่ยจะหน่อยนะครับผม เอฟ ซี นะ เอาแบบรกๆหน่อยวันนี้นะครับผม โอ้โหไอช่อนไอช่อนโอ้ช่อนโอ้ย เดี๋ยวพกปืนนั่น เห็นทุกทีเลย โอ้ บาโซเปียกเอ้ย นี่ครับ ลุยป่าลุยป่าวางกับดักกบ มาเด็ดๆเลย เด็ดๆเลยเด็ดๆเลย เด็ดมาแจไปเลย ผม หวยนี่ปลาปลาเยอะมากหวยนี้นะโอเค อืมนี่นี่ อ่าชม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  แต่ก็ก่อน เด็กมันใจสุดๆหมายนี้มันใจสุดๆ เด็ก เคลียร์หน่อย วันนี้เหยื่อสุดยอดวันนี้ใช้ได้เลย กระปรี้กระเปร่า เด็ด เหยื่อวันนี้สุดยอดเลยจีนะ เหยื่อโอ้โห เหยื่อดิ้นโชว์มากเลย แบบนี้รับรอง ไม่พลาดครับคืนนี้ อุ้ย กบ อยู่ไกลเป็นกิโลก็ได้ยิน นะครับผมเสียงดังฟังชัด โอ้มาขยับวะ เฮ้ย เสียงดังฟังชัด นี่นะครับจริงนะ เยี่ยมครับ ครับงานจะพยายามกันครับ มาลุ้นกัน โอ้ยใหม่ ขึ้นใหม่ที่บอกว่า อุ้ย อยากขัด อืม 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 หลอกทุกทางไป นี่กบมันจะดัน อืม อ่ะ อ่ะเดี๋ยว อืม สองตัวเลยครับตัวที่สอง ลุยป่าตอนนี้โอ้มีนกเลยร้องแล้ว น่ากลัวจังเลย โอ้ โอ้ ตกเลย จะตกเลยเว้ย นี่จะลงๆนะตรงนี้ เจียวเลย อืมรอยตีนกบเพียบเลย มันใจแล้วตรงนี้มันใจแล้ว มันใจสุดๆอีกแล้ว อืม สุดมันใจแล้วตรงนี้ มาอีกที อืม เหยื่อวันนี้ ยอดเลย ใจจังเลยเหยื่อวันนี้ ยังเด็ด เหยื่ออย่างเด็ด เด็ดอย่างเหยื่อ อืม อ่ะ เดี๋ยวเลย ดันกบดุดออกก่อน เสียดายของ อ่ะล็อกไว้ อืม อ่ะ อืม เดี๋ยวไป โอเค ตัวที่สาม ที่สามเริ่มแล้ว เดี๋ยวทำยำกันครับผม เขาป่าลึกมัน เขารกๆเลยนี่ ไม่ชอบที่โล่ง หมายวันนี้แดดร่มมาก เอฟ ซี นะหมายวันนี้ <laughs> ป่าลึกเลย ครับผม โอ้ยอดเลยวันนี้ ลิ้น พังลิ้นพัง อายุห้ากินนะครับผม เอฟ ซี กบครับผม เอออยากเนาะ โอเค เอฟ ซี เดี๋ยวคำเต็มย้ำกันครับผม ตอนนี้มั่นใจสุดๆนะ โอเคนะครับ รอครับรอสวัสดีครับ